ขออนุญาตเอาไก่ดำที่เหลือนี่นะครับมาใส่ในหม้อใบนี้ครับขออนุญาตใส่ไก่ดำลงไปนะครับ ขออนุญาตเอาไก่ดำที่เหลือนี่นะครับมาใส่ในหม้อใบนี้ครับมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขออนุญาตลืมใส่พริกไทยกับลูกผักชีนะครับ ขออนุญาตเปิดฝานะครับ ขออนุญาตใส่ไก่ดำลงไปนะครับ ตามไปด้วยเครื่องที่ตำเมื่อกี้นะครับ ขออนุญาตเติมน้ำมันสักเล็กน้อยนะครับชั่วโมงนี้น้ำมันหอยต้องมาแล้วครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าพอสมควรนะ ขออนุญาตใส่น้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยครับ ขออนุญาตตามด้วยต้นหอมสักหน่อยครับขาดไม่ได้เลยนะครับกะเพราของเรานะ ใส่น้ำสักหน่อยครับ ขออนุญาตคนนะครับ ขออนุญาตปิดฝานะครับขออนุญาตเปิดฝาอีกทีครับลืมหุงข้าวถาดกลางลงไปเลยครับ ตั้งเตาครับไฟครับจังหวะนี้ก็ขออนุญาตตั้งหม้อนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับขออนุญาตปิดไฟครับ ขออนุญาต ยกขึ้นนะครับ นี่คือ ข้าวนี่ก็คือโอเคเลยครับ ขออนุญาตเปิดดูข้างในนะครับว่าเรื่องราวมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เห็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แจ๋วขออนุญาตเคลียร์ลงใส่ในนี้นะครับ ขออนุญาตกินอย่างเป็นทางการนะครับ จบเลย แจ๋ว ครับต้องให้รู้ครับแจ๋วไหม แจ๋วเลย ได้เลย